สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile เราจะมาเปลี่ยนจอ iPhone 11 ราคาถูกครับราคาย่อมเยา เหมาะสำหรับท่านที่ทำมือถือตกแตกนะครับ พอดีเงินเดือนก็ยังไม่ออกนะครับไม่พร้อมเรื่องเงินแต่โทรศัพท์นี่ขาดไม่ได้นะครับต้องใช้ทุกวัน ตัวนี้จะเป็นจอทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนจอราคาถูกแต่ใช้งานได้ดีนะครับ ขันแรกนะครับขันสกรูก้นออกนะครับก็ยก โดยใช้ ตัวดูดจอขึ้นมานะครับ ก็ทำเองไม่ได้ก็ไปหาช่างนะครับเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ถ้าไม่เคยถอด ค่อนข้างที่จะดูดขึ้นยากเหมือนกันนะครับ อาจจะทำให้เครื่องเป็นรอย สกรูสิงออกให้หมดนะครับพอเปิดจอขึ้นมาต้องระวังอย่าให้แพรขาดนะครับ ครับต่อมาเราก็มาไล่ถอดสายแพรออกให้หมดนะครับโดยถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ทัชสกรีนไม่ไปเลยนะครับ ครับเราก็เอาจออะไรที่เราสั่งมาใส่นะครับลองเปิดดูก่อนนะครับ ว่าใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับลองดูก่อนครับ อะไหล่ที่เราสั่งมานะครับบางร้านก็ไม่ดีเลยนะครับสีจะจืดกว่าเดิมเยอะ ถ่ายรูปออกมาทำให้หน้าเราดำครับครึ้มๆหน่อยนะครับ ส่วนจอที่สั่งจากร้านนี้นะครับใช้งานได้ดีครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับ สีสวยครับ ทัชสกรีนก็เลื่อนไหลใช้ได้เลยนะครับสำหรับเล่นโซเชียล ทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับขอโทษทีนะครับในจุดนี้ ปรับ True Tone ไม่ได้นะครับสำหรับจอเทียม ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับทางซอฟต์แวร์เครื่องจะเตือนนะครับว่าเราใช้อะไรไม่แท้จาก iPhone นะครับ มันจะเตือนอยู่ที่การตั้งค่านะครับเป็น หมายเลขแดงๆนะครับ อาจจะทำให้เราเกะกาตาไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นจอราคาถูก ครับถ้าจะทำให้มันหายนะครับต้องคัดลอก ข้อมูลจาก IC ตัวเก่าครับ IC จอไปที่ IC จอตัวใหม่นะครับหรือว่ายก IC ไปเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายของเราจะสูงขึ้นมานะครับ ขึ้นอยู่กับทางลูกค้าด้วยนะครับว่าต้องการแบบนั้นไหมนะครับ ครับเทสจอเสร็จเราก็ย้ายชุดลำโพงด้านหน้านะครับไปที่จอใหม่นะครับ ต่อมาก็ทำความสะอาดรอบเครื่องนะครับเอากาวเก่าออกให้หมด ต่อมานะครับก็ใส่ แพรจอเข้าไปนะครับแพรจอแพรสแกนหน้านะครับ ชุดแพรลำโพงหน้านะครับใส่เข้าไปถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเทสดูอีกทีนึงนะครับ อย่าเพิ่งประกอบนะครับ ต่อมาเรามาทดสอบ QC เครื่องนะครับว่าลำโพงหน้าได้ยินหรือเปล่ากล้องหน้ากล้องหลัง ชาร์จเข้า โทรเข้าโทรออกดูนะครับว่าปกติหรือเปล่าสแกนหน้าดูนะครับ เมื่อทุกอย่างปกติบ่มีอิหยังผิดพลาดนะครับก็สามารถ ประกอบเครื่องเข้าไปได้เลยนะครับประกอบจอเข้าไปได้เลย พอเสร็จก็ขันสกรูก้นครับกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้จะกันน้ำไม่ได้แล้วนะครับอย่าไปให้ตกน้ำเด็ดขาดนะครับ พอเสร็จนะครับเราก็มาทดสอบอีกทีนึงนะครับเทสแล้วเทสอีกนะครับเพื่อความมั่นใจก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะครับ ครับมาดูสีสันใกล้ๆนะครับ ว่าโอเคไหมครับว่าสวยไหม เหมาะสำหรับเงินพันกว่าบาทเราหรือเปล่านะครับ สำหรับท่านที่มีเงิน ในกระเป๋านะครับก็สามารถไปเปลี่ยนจอที่ศูนย์ได้นะครับ อันนั้นก็จะแพงขึ้นมาอีกแต่คุณภาพก็แตกต่างจากของเทียมไปแล้วนะครับ อันนี้จะบอกให้หมดเปลือกนะครับ จากประสบการณ์ที่ซ่อมจริงใช้งานจริงครับที่เห็นภาพมาก็มาบอก ท่านๆให้ดูนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณครับ ก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆจะมาให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับ